อากาศในเดือนเมษายนร้อนระอุจนแทบจะเผาไหม้ผิวหนัง แต่ทันทีที่ก้าวเท้าเข้าสู่เขตป่าดิบชื้น บริเวณชายแดนจังหวัดศรีสะเกษรอยต่อระหว่างไทยและกัมพูชา ความร้อนนั้นกลับถูกแทนที่ด้วยความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านออกมาจากผืนดิน กลิ่นใบไม้ทับถมหมักหมม ผสมกับกลิ่นดินชื้นลอยแตะจมูก ผมเดินทางมาที่นี่พร้อมกับทีมสำรวจอีกสองคน และลุงทิศพรานนำทางชาวบ้านผู้เงียบขรึม แกเตือนพวกเราตั้งแต่ก่อนออกเดินทางว่า อย่าหยิบจับอะไรที่ไม่ใช่ของตัวเอง และถ้าได้ยินเสียงใครเรียกชื่อ ห้ามขานรับเด็ดขาด แววตาของแกตอนพูดประโยคนั้นดูจริงจังจนน่าขนลุก เราเดินลึกเข้าไปในป่ารกทึบ แสงแดดส่องลงมาไม่ถึงพื้นดินทำให้บรรยากาศดูมืดสลัวเหมือนเวลาโพล้เพล้ตลอดเวลา เสียงนกและแมลงที่ควรจะเซ็งแซ่กลับเงียบกริบอย่างผิดปกติ มีเพียงเสียงฝีเท้าของพวกเราที่ย่ำลงบนใบไม้แห้งกรอบดังก้องไปทั่ว ราวกับว่าป่าทั้งป่ากำลังกลั้นหายใจรอคอยอะไรบางอย่าง ยิ่งเดินลึกเข้าไป ต้นไม้ก็ยิ่งมีขนาดมหึมา รากไม้ขดเคี้ยวเหมือนงูยักษ์เลื้อยพันโคนต้น บางต้นมีผ้าแพรเจ็ดสีเก่าคร่ำคร่าผูกมัดไว้จนสีซีดจาง สัญลักษณ์ของการเซ่นไหว้ที่ถูกทิ้งร้างมานานปี ผมสังเกตเห็นศาลไม้เล็กๆ พังไม่พังแหล่ตั้งอยู่ใต้ร่มเงาไม้ใหญ่ บรรยากาศรอบศาลนั้นวังเวงผิดปกติ ลุงทิศหยุดเดินแล้วยกมือไหว้พึมพำอะไรบางอย่างเป็นภาษาเขมรที่ฟังไม่ได้ศัพท์ แกหันมากำชับพวกเราอีกครั้งด้วยเสียงกระซิบแหบพร่า รีบเดิน อย่าหยุดมอง แต่ความอยากรู้อยากเห็นของมนุษย์มักนำมาซึ่งหายนะเสมอ หางตาของผมเหลือบไปเห็นวัตถุบางอย่างวางสงบนิ่งอยู่บนแท่นบูชาในศาลนั้น มันคือตุ๊กตาหินแกะสลักขนาดเท่าฝ่ามือ รูปร่างคล้ายกุมารทองแต่นั่งชันเข่า ปิดตา และมีอักขระขอมสีแดงฉาดจารึกอยู่ทั่วตัว ความรู้สึกบางอย่างดึงดูดให้ผมเอื้อมมือไปคว้ามันมาใส่กระเป๋าเป้โดยไม่รู้ตัว วินาทีที่ปลายนิ้วสัมผัสหินก้อนนั้น ความเย็นเชียบแล่นพล่านจากปลายนิ้วลามไปถึงขั้วหัวใจ ราวกับจับก้อนน้ำแข็งแห้ง ลมพัดแรงวูบหนึ่งพัดใบไม้แห้งหมุนวนรอบตัวเรา เสียงหวีดหวิวของลมฟังดูคล้ายเสียงหัวเราะเล็กแหลมที่ดังก้องอยู่ในหู คืนนั้นเราตั้งแคมป์กันห่างจากจุดนั้นไม่ไกลนัก กองไฟกองเล็กๆ เป็นแสงสว่างเดียวท่ามกลางความมืดมิดของป่าดงดิบ ผมนอนพลิกตัวไปมาด้วยความรู้สึกอึดอัด เหมือนมีก้อนหินหนักๆทับอยู่บนอก กลางดึกสงัด ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียง เสียงสวดมนต์แผ่วเบา เป็นภาษาที่ไม่คุ้นหู รัวเร็วและต่ำลึกเหมือนเสียงสวดในลำคอ ดังมาจากทิศทางที่ผมเก็บกระเป๋าเป้ไว้ โอม เกระ มะ นึม เสียงนั้นวนเวียนอยู่รอบเต็นท์ไม่ได้ดังมาจากไกลๆ แต่เหมือนมีคนมายืนสวดอยู่ชิดติดใบหู ผมพยายามเพ่งมองผ่านความมืดออกไปทางช่องระบายอากาศของเต็นท์ สิ่งที่เห็นทำเอาเลือดในกายเย็นเฉียบ เงาตะคุ่มรูปร่างคล้ายคนนั่งยองๆ เรียงรายกันอยู่รอบกองไฟที่มอดดับไปแล้ว พวกมันไม่ขยับเขยื้อน นิ่งสนิทราวกับรูปปั้น แต่สายตาทุกคู่ ถ้าพวกมันมีตากำลังจ้องเขม็งมาที่เต็นท์ของผม ผมหลับตาแน่น สวดมนต์บทไหนก็ได้ที่นึกออก แต่เสียงสวดปริศนานั้นกลับดังแทรกเข้ามาในหัวชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ จนผมเผลอหลับไป เพราะความเพลียหรือความกลัวก็ไม่อาจทราบได้ เมื่อกลับมาถึงกรุงเทพชีวิตของผมก็เริ่มเปลี่ยนไปอย่างช้าๆ ร่างกายที่เคยแข็งแรงกลับทรุดโทรมลง ผมเริ่มมีไข้ต่ำๆตลอดเวลา ไปหาหมอก็หาสาเหตุไม่พบ แต่สิ่งที่เลวร้ายกว่าอาการป่วยคือกลิ่น กลิ่นเหม็นเน่าเหมือนหนูตายเริ่มอบอวลอยู่ในห้องนอนของผม ผมรื้อค้นทุกซอกทุกมุมแต่ก็ไม่เจอซากสัตว์ใดๆ กลิ่นนั้นจะรุนแรงที่สุดในเวลากลางคืน โดยเฉพาะตอนตีสองตีสาม เวลาเดิมที่ผมเคยได้ยินเสียงสวดมนต์ในป่า คืนหนึ่ง ขณะที่ผมนอนซมด้วยพิษไข้ ผมเห็นตุ๊กตาหินตัวนั้นที่ผมเอาวางไว้บนชั้นหนังสือ มันไม่ได้หันหน้าออกมาทางเดิม ผมจำได้แม่นว่าหันหน้ามันออก แต่ตอนนี้มันกลับหันหน้าเข้าหาเตียงนอนของผม รอยอักขระสีแดงบนตัวมันดูสดใหม่ราวกับเพิ่งเขียนด้วยเลือดสดๆ ผมตัดสินใจจะเอามันไปทิ้ง ผมหยิบมันใส่ถุงดำ มัดปากถุงแน่นหนา แล้วขับรถออกไปโยนทิ้งลงแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยมือตัวเอง ความรู้สึกเบาสบายใจเกิดขึ้นทันที ผมคิดว่าเรื่องจบแล้ว แต่ผมคิดผิด สองวันถัดมา ผมกลับมาถึงห้องด้วยความอ่อนล้า ทันทีที่เปิดประตูห้อง กลิ่นเหม็นเน่าที่คุ้นเคยก็ปะทะเข้าหน้าอย่างจัง คราวนี้มันรุนแรงจนผมแทบอาเจียน บนเตียงนอนของผมมีน้ำเจิ่งนองเป็นวงกว้าง และตรงกลางกองน้ำนั้น ตุ๊กตาหินตัวเดิมวางตั้งตระหง่านอยู่ ตัวของมันเปียกชุ่มไปด้วยน้ำโคลน และมีเส้นผมยาวเหยียดพันรุงรังไปหมด ผมเข่าอ่อนทรุดลงกับพื้น ความกลัวจับขั้วหัวใจ เสียงสวดมนต์ภาษาเขมรดังกระหึ่มขึ้นมาอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ได้ดังแค่ในหู มันดังมาจากทุกทิศทางในห้อง ผนังห้องเริ่มสั่นสะเทือน เงาดำทึบขนาดใหญ่ค่อยๆก่อตัวขึ้นที่มุมห้อง รูปร่างบิดเบี้ยว แอนขายาวเก้งก้างผิดมนุษย์ ดวงตาสีแดงฉาดเบิกโพลงจ้องมองมาที่ผม มึง เอา กู มา เสียงแหบพร่าเย็นเยือกดังก้องสะท้อนไปมา ผมพยายามตะเกียกตะกายหนีไปที่ประตู แต่ขาเจ้ากรรมกลับขยับไม่ได้เหมือนถูกตรึงไว้ด้วยตะปูที่มองไม่เห็น เงาดำนั้นค่อยๆ คืบคลานเข้ามาใกล้ กลิ่นสาบสางของความตายรุนแรงจนผมสำลัก ผมยกมือไหว้ขอขมาอย่างบ้าคลั่ง ผมขอโทษ ผมผิดไปแล้ว ปล่อยผมไปเถอะ เงานั้นหยุดชะงักเพียงครู่เดียว ก่อนจะแสยิ้มกว้างจนเห็นฟันซี่แหลมคมสีดำสนิท มันยื่นมือยาวเหยียดมาแตะที่หน้าผากผม ความเย็นเยือกแล่นพล่านไปทั่วร่าง ภาพเหตุการณ์ซ้อนทับเข้ามาในหัว ภาพพิธีกรรมโบราณ การบูชายัญด้วยเลือด และวิญญาณที่ถูกกักขังอยู่ในตุ๊กตาหินตัวนั้นด้วยความแค้นเคือง มันต้องการตัวตายตัวแทน มันต้องการร่างใหม่ สติของผมเริ่มเลือนราง เสียงหัวเราะแหลมสูงดังระงมไปทั่วห้อง ร่างกายของผมหนักอึ้งเหมือนถูกกดทับด้วยภูเขา ผมพยายามจะกรีดร้อง แต่ไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมาจากลำคอ ทุกวันนี้ผมยังคงอยู่ในห้องนี้ ร่างกายของผมนั้นอยู่ตรงนั้น แต่จิตวิญญาณของผมถูกขังอยู่ในความมืดมิดที่ไร้ก้นบึ้ง มองดูร่างกายตัวเองที่กำลังยิ้ม รอยยิ้มที่ไม่ใช่ของผม แววตาที่แข็งกร้าว และเต็มไปด้วยอาคมขลัง ผมได้ยินเสียงคนเคาะประตู เป็นเพื่อนของผมที่มาเยี่ยม ผมอยากจะตะโกนบอกมันว่า หนีไป แต่ปากของผมกลับเอ่ยออกไปว่า เข้ามาสิ กูรอมึงอยู่